ห้ามมาซอเดี๋ยวแว่นตายิงแล้วแล้วไอ้นี่
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ
เออ
ได้นี่กล้ากล้าใช้จ่ายได้ไหน
อันนี้ก็ห้าพัน มา มันเพลงยากเพลงเซอร์เนี่ยมันมันแต่งยากหรอ
แต่งยากอะ
แม่
เอาต่อไปกันบ่
เนี่ย
ต่อไปกันไปให้ปันกันเนี่ยแล้วให้เอาที่ไหนไม่เปิด
ก็แน่
ก็นี่ถ้ามันดังแล้วเนี่ยมันไปประกวดมันไปเดินสายไปออกนั่นออกนี่เนี่ย
มันจะคุ้มอีก
คุ้มกะเอาไปขึ้นโชว์เวทีนั่นเวทีนี่ร้านบมร้านเบียร์ร้านเหล้าร้านเลอะแล้วก็
ได้ได้คืนหมดหรอห้าปันนี่ได้คืนหมดหรอ
แม่ เขาไปขึ้นเวทีนี่เขาได้เวทีหมื่นห้าคนอ่ะ
โอ้ถ้าเอาไปคืนนี่อะ
หมื่นหมื่นห้า แม่นะอ่ะ
เอาบ่
ก็ดังเพลงเดียวนี่ก็คือมันหากินได้ไปแหบหลายปีอ่ะ
ถ้าก็เอาไปบอกห้าปันกับห้าปันนะบอก
อ่า เนี่ย
นั่นแหละมึงจ่ายไปแหละ
อืม
มาจำอ่ะ
มาจำอย่างนี้ของโชดเลยกับใจของโชดเลยกับมีปัญหา
ก็จ่ายแหละ
เราเรียกที่บัญชีนะเดี๋ยวโอนให้ก็ได้หรอก
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อเพลงผมมีปัญหาเนี่ย
ครับ
ผมจะเอาชื่อเพลงว่าอะไรเพลงคนหน้าเซอะหรือว่าเพลงคนหน้าเหงาเพลง
ลองถามถามคนซอดีกว่าอันนี้
เออแล้วแต่แล้วแต่
ลองใช้บ้าง ลองใช้บ้างเลยอ่ะ
ก็แล้วแต่คนเขียนบทกลอนอ่ะ
อ่า
เขียนเพลงอ่ะ
เอา
จะเอาเพลงอย่างก็แล้วแต่กะ
อ่ะไอ้ไอ้เสียงว่างเลยดีอ่ะช่วยกันเกิดก่อนใจจริงๆนะผมอยากให้ลุงชัยลองลองท่องพอสักกำหนึ่ง นะว่า ที่ไหนมันพิษเนี่ยผมจะได้แก้ให้หรือว่า
อ๋อ
อย่างเฮ้ยอยากทำนองซอเนี่ยมันก็ยากยากน้อยอย่างนะแต่ว่าถ้ามันเกยปากมันก็บอกปอเท่าใดละ
ลองลองลอง ลองลอง จริงก็ซ้อมห้องอ่ะ
เออแล้วก็พอเวลาที่ไปใส่เสียงแต่มันอ่ะ
ครับ
อ่ามันจะคอกปากเนี่ยแม่งก็อ่าแม่งก็ครับ
ได้อยู่
เอาไปซ้อมก่อนเนาะ
ครับแม่เออวันนี้
ต้องลองหัดลองซ้อมพอ
อืม
แม่น
อืม
ต้องเอา หัดไปห้องที่บ้านก่อน
ก็เพื่อดึงให้เราไปเนี่ยแต่ประเดี๋ยวเนี่ยลองพอลองทวนเหตุการณ์ถ้ามันผิดตรงไหนมันบักคล้องบักบักจองตรงไหนเพื่อจะแก้เราตรงนี้เลยไงคุณก็ต้องอ่านเลยหรือว่าซอเลยตรงนี้เลย
เออ มาซอเลย
ซอเลย
ห้ามมาซอ ฮะจะอ่านก่อน
ว่าอ่านดังๆหน่อยเอา
ดังๆเลย
สวัสดีครับลุงชัย
มันเป็นใจซอนี่มันอ่านละ
ก็อ่านฮะถึงบอกว่าจะอ่านก่อน
เออลองพอลองพอ
สวัสดีครับผมชื่อลุงชัย หน้าหมูหลวก
ก็ลมก็พอใจแห้งแล้วมันยังปิวไว้ปิวไว้อะไรเลย
เต้าใด เกี้ยวหน้าก็มาหมี
อ่า
เข้าผมว่า
เกี่ยวผมว่า
เข้าผมบ้าเอาเลย
เพราะเอาไปแง่นปี
อ่า
ผมหมอมี
เหลือปุ้นยอมเพยอม
เหลือปุ้นหย่องเทหย่อง
วันผู้ก็ตึงจะตายวันฮือก็ตึงจะเผาใจกะคนละตีกะ
ใช่
ทางนี้ ฮ้องว่า ม่อมสายหน่อย
ทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้ฮ้องว่า
หม่อมสามย้อย
ม่อมสามย้อย
จะไปปิ้นเลย
ปุ้นน้อยเพลงหน่อย
เพลงน้อย
เอาไว้โปกกระหม่อม
กำม่อม
อ่า
ขอทักทายไว้ขี้เหล้ารุ่นน้อง
อ่า
ใครคัดข้องหมอได้
ปะกันได้ที่เวรุวัน
อ่า
อืม
ไผ่ข้าคล้องปะหาที่เวลุวัน ตันตันตันอ้าวเอาไว้เนี่ย
ถ้วยงามถ้วย
ถ้วยเงา
ถ้วยเง่า
ห้าก็มี
ผมกอมอหมีจัดนัก
ถ้วยเงี้ยโอ้ยถ้วยเงาผมก็มีจัดนัก
ถ้วยหลวก ผมมีหมอนสาย
มีแบบหลาย
เมื่อตะก้อนไปประกวดเดินสายประกวดแข่งแง่วแอก็ได้ที่หนึ่ง
ประกวดเดินสาย ที่หนึ่ง
นั่น
ถ้วยรางวัลผมก็มีเปเลอะ
เลอะ มีตึงถ้วย
มี มีตึงถ้วยเซอะมีตึงถ้วยซิง
ซึ ตึงถ้วยซึง ซึง
ประกวดซึงผมก็ได้ที่หนึ่ง
ประกวดเซอะ
ประกวดซึ
ทิ้งประกวดเซอะ
ประกวดเซอะผมก็ได้ที่หนึ่ง
ประกวดซึง
ประกวดซึงแฮก็ได้รางวัลชมเชย
รางวัลชมเช ย
ประกวดซึ่งให้ได้รางวัลชมเช
ประกวดซึ่งฮะ ประกวดซึ่งตึงที่ได้รางวัลชมเชยไงคิงเคยได้รางวัลชมเชยมัน
ย
ห้ามมาเลย
เป็นถ้วยอย่าหาทางมาได้หรอก
ก็ห้ามมาเกยเดี๋ยวแว่นตายิงแล้วแล้วไอ้นี่เดี๋ยวแว่นตายิงแล้วแล้วไอ้นี่ห้ามมาซอ